สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้อยู่กับแม่ครัวสองแม่ครัวนะคะ กับแม่นวลนะคะแม่นวลส่งเสียงหน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้หมกหน่อไม้เด้อจ้าเด้อหน่อไม้จากลูกหญิงเอามาจากเมียงไทย
นาน นะ นานเห็นบ่ ส่งตรงส่งตรงมาจากอุบล
ส่งตรงจากอุบล
สิอ่อนสิแซ่บอยู่เด้อเนาะแม่เนาะ
มันเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะโอ้ยค่ะคุณน้ำยานางคุณคุณลูกสาว
เผาใหม่ๆเนาะ เออ
สุดยอดมาเด้อคุณแม่น้ำฝนเด้อมาเด้อ
คุณแม่น้ำฝนมานะ
น้ำฝนเรามักที่ได้สุดหมกหน่อไม้นะ
เอ้าก็จังว่าเราก็ถือสูตรเราเราสิมาเอาอันนั้นมื้อนี้
<laughs> ตี
เราสิมาเอากระเป๋ามาฝากกระเป๋ามาแต่ญี่ปุ่น
นี่ละของแซ่บตีเออมันเลือดหน่อยอย่านางใส่จังหน่อยกันนะ น้ำยานางใส่
น้ำยานางข้นๆเลยพี่น้อง
คนเลยโอ้ ย
พี่น้องทั้งบ้านเห็นเป็นแนวใดพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าได้ของหลายแฮงเด้ เทิงปลาร้าแหน่เทิง ไอ้หัวปลีแหน่บักพริกบักพายของอยู่ของกินยี่สิบกว่ากิโลขนกินของกินอย่างเดียวเสื้อผ้าบ่ได้มาจักผืน เปิดออกมาแม่นวลหัวขวนเลยล่ะ ทั้งปลาแห้งแหน่
ซิมมันมาทีนี้ มันนัวปานไหนวะ
ลองนับปลาร้า
ลายจะลอยดู
ที่พี่น้องน้ำยานาง คนๆเลยนี่ ยานางของคุณตาเอาลงพอลงมา หน่อไม้กับเป้เผาที่ว่าเผาหน่อไม้ให้แม่นวลนั่นนะพี่น้อง แม่นวลนี่สม สะใจแล้ว
เอาพริกเก็ดดีแท้พริกหอมห่วย
เอาพริกกระปูธรรมศาสตร์นะแม่
ๆอืมหอมหอมพริกเนี่ย
บักพริกแห้งก็ขอบคุณแม่ยาจันจิลาเด้อนี่เพิ่นเบิ่งในคลิปเราตลอดเด้แม่
โอ้ยหอมคักแท้พริกแห้งมาจากเมืองไทยขอบ
ขอบคุณเพิ่นแน่แม่เพิ่นเบิ่งในคลิปเรา
ขอบคุณเด้อคุณแม่จานเจียนกีฬาตี
อัน
บักพริกหอมห่วยห่วยแม่ยาตี
แม่ยาจันจิลา แม่ยาเพิ่น
บักพริกหอมหอม พริกแห้งหอมห่วยห่วย
บักพริกแห้งอันเพิ่นให้มาสามกิโลกว่าเพิ่นบ่เอาเงินจักบาทเด้อเพิ่นเอาให้มากินเด้น้ำเจอเพิ่นเด้น้ำใจเพิ่น
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อให้ร่ำให้รวยเด้อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ก็เลย แบ่งไปให้แบ่งไปทางลาว โลครึ่งมาทางพี่เกือบสองโล
พริกหอมหอมพริกนะ
อืม
อืม
บ่บ่เอาเงินดอกน้ำใจเพิ่นว่ามาให้กินซื่อๆว่าซั่น คันแม่นเพิ่นขายเขาขายกิโลละร้อยห้าสิบ ก็เลยว่าอ้าว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสินวดให้ว่า <laughs> นวดให้เพิ่น บ่เอาเงินนำดอกเพิ่นว่าหอมแซ่บ
เอา มาที่นี่ห่อ ข้าวเที่ยงเพิ่นลูกสาวซิมดู
ไผสิกล้าซิมแม่โอ๊ย
โอ้ยบัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีสันหน้าบ่เบิ่งสีสันหน้ามันแซ่บแน่นอนล่ะพี่น้อง
น้อยมันของข่อยเด้ล่ะ
เอาพ้อกันคลิปหน้าเอาคลิปสั้นๆมาฝากพี่ต้อนน้องจ้าเช้านี้